เผยทีเซอร์ดีไซน์ OPPO Find X แปด Series โชว์หน้าจอแบน มีปุ่มกล้องใหม่ เตรียมเปิดตัวปีนี้ และเปิดตัวทั่วโลกด้วย ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้เผยคลิปทีเซอร์อวดโฉมดีไซน์ของเรือธงรุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ โดยในคลิปจะเห็นดีไซน์ของทั้ง OPPO Find X แปด และ OPPO Find X แปด Pro ที่มีความเรียบง่ายมากขึ้น แต่ก็จะเน้นความสนุกสนานในแบบ OPPO ส่วนหน้าจอก็โชว์ความบางของขอบหน้าจอสุดๆเลยครับ ซึ่งสีสันของแต่ละรุ่นของ OPPO Find X แปด ก็จะมีทั้งหมด สี่ สี ประกอบด้วย สีชมพู สีขาว สีฟ้า และสีดำครับ ส่วน OPPO Find X แปด Pro ในคลิปนี้เราจะเห็นว่าโชว์แค่ สอง สีคือสีเขียวและสีฟ้าที่ลุคดูพรีเมียม พร้อมขอบที่โค้งมนกว่ารุ่นปกตินิดหน่อยครับ นอกจากนี้ไฮไลท์สำคัญที่ OPPO พยายามนำเสนอในคลิปทีเซอร์นี้ ก็ยังมีเรื่องของความสามารถ เอ ไอ ใหม่ๆ จากผู้ช่วยอัจฉริยะ หรือจะเป็นปุ่มกล้องที่เพิ่มเข้ามาบนรุ่น OPPO Find X แปด Pro ด้วยครับ ซึ่งในปีนี้เรียกว่าเอาจริงมากขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์และซอฟต์แวร์เลยแหละครับ ตามแคปชั่นใน Weibo ของ OPPO ที่ยืนยันแล้วว่า OPPO Find X แปด Series จะเปิดตัวในตลาด global ด้วย ใครที่รอการกลับมาของ OPPO Find X Series คาดว่าอีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับ